วันนี้ผมจะมาต้มม้ามนะครับก่อนอื่นใส่รสดีไปก่อน ตามด้วยซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ใบมะกรูดฮะ ข่า แล้วก็ตะไคร้ฮะ ทุบตะไคร้ใส่ พอน้ำเดือด รอให้น้ำเดือดนะฮะ น้ำเดือดก็เตรียมตัวใส่ม้าม ใส่รากผักชีก่อนนะครับ ผมลืม ใส่ม้ามครับ ม้ามจะสุกค่อนข้างยากนะฮะ ต้มนานหน่อย ปิดฝาไปเลยครับ รอสุก ต้มต่อเรื่อยๆครับเนี่ย <coughs> ผมต้มน่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ เวลานั้นก็เอาส้อมจิ้มดูครับ ระหว่างรอสุกก็เรามาทำน้ำจิ้มกันครับ ไม่ใช่น้ำจิ้มขมนะฮะ จิ้มแจ่วธรรมดาครับ บีบมะนาวครับ มะนาวผมใส่ 3 ช้อนฮะ <coughs> น้ำปลา2ครับ 2 ครึ่งนะฮะ น้ำตาลเกือบช้อนนะฮะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่พริกลงไปฮะ พริกป่นแล้วแต่ชอบเลยครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยครับ ข้าวคั่วฮะ ผสมให้เข้ากันฮะ ให้น้ำตาลละลายนะฮะ แล้วก็ผักชีครับ ง่ายๆ จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วภาคกลางนะ นี่ครับ เอาส้อมจิ้มดู ถ้าเลือดยังออกมาเนี่ย ก็ไอ้นี่ฮะ ก็ยังไม่สุก แต่ถ้าไม่มีเลือดออกมาแล้วก็กินโลดครับ ปิดฝาไว้ก่อน จิ้มไปเรื่อยๆครับ แล้วผมจิ้มจนสุกแล้ว ไปหั่นกัน บอกคำเดียวเลยว่า แซ่บ หาเบียร์เย็นสักขวดนะ จบเลยครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ บะ อร่อยครับ นี่